สวัสดีค่ะ ยังอยู่กับบอนสีเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเรามาอัปเดตน้องๆนะคะที่ ห่อตุ้มไว้ประมาณ2วันแล้วเนาะ2วันวันนี้วันที่3นะคะเพื่อนๆก็ใบยังสดชื่นอยู่นะคะทุกคนก็ เอาดินห่อรากแล้วก็เสริมด้วยกระดาษทิชชู่เติมน้ำให้ดินมีความชุ่มชื้นเนาะใบนางก็จะสดอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวยกให้ดูสักหนึ่งต้น นี่ทุกคน แบบนี้เลย ใบยังสดสวยเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นหงสุวรรณนะคะเพื่อนๆก็ นี่ เข้าวันที่3แล้วก็ถือว่าใบสวยก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะเพื่อนๆมีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะในนี้ ก็ยังสวยอยู่ สดสวยพริ้งพราวใบไม่เหี่ยวนะคะเพื่อนๆก็ ถือว่าโอเค อันนี้ก็ใส่กระถางไปเสียดายขี้เกียจแยก ต้นยังเล็กอยู่นะคะก็ใส่กระถางไปได้นี่เดี๋ยวเรามาดูนี่ หนุมานจองถนน อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะเพื่อนๆแต่ ยังไม่ใหญ่เต็มที่เนาะ เต็มที่ได้กว่านี้อีกนะคะเพื่อนๆนี่ สวยสีสดสีสวยมากเลย ลูกนางก็เยอะเลี้ยงง่ายนี่ ไม่ได้แยกลูกนางออกทำจำนวน เลี้ยงง่ายค่ะหนุมาน มันแล้วแต่บางคนเนาะ บางคนเขาก็เลี้ยง ต้นไม่ใหญ่ อย่างอันนี้ก็ได้แล้วต้นหนึ่งนี่ แยกได้หลายต้นอยู่เพื่อนๆ แต่นางกำลังสวยอยู่เนาะเราก็เสียดายก็เลยยังไม่แยก